สวัสดีครับผมโออูชายใหญ่นะครับ
นะพี่น้องนะ
วันนี้ผมจะพามาดูโดรนการเกษตรครับฉีดพ่นปุ๋ยพ่นยาในนาข้าวนะครับผม
อยู่กับชายใหญ่ไข่เล็กนะครับ
จะเป็นการเติมยาครับเตรียมเครื่องเติมยานะครับผม ครั้งหนึ่งใส่ได้ประมาณสิบลิตรครับ ยาเราก็จะผสมใส่ถังไว้ครับ คนให้เข้ากันครับ อ
พอไหมนี่
พอ เห็นนะครับ เทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ครับ ปลอดภัยต่อผู้ปฏิบัติงานครับไม่ต้องไปเดินโดนยาโดยตรงครับแค่บังคับรีโมทคอนโทรลนะครับ ด้วยสัญญาณ จี พี เอส เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับดาวเทียมนะ
สัญญาณดาวเทียมครับ นี่ครับกัปตันของเราครับ
Enable spraying.
ทดสอบครับ ฉีดยาครับ สเปร ย์
Left pump spray normally.
นะครับ
Right pump spray normally. Disable spraying.
เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องแล้วครับผม โอ้โหฝุ่นกระจายเลยครับท่านผู้ชมครับ ไปแล้วไปแล้วครับ
Start operation. Operation complete. Enable spraying. Start operation.
ถังหนึ่งสิบลิตรใช้เวลาบินประมาณ น่าจะประมาณ สองสาม นาทีได้ครับ เหลือประมาณกี่รอบครับนี่
Disable spraying.
นี่เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คข้างๆก่อน
เสร็จแล้วใช่ไหม ผู้ควบคุมเครื่องก็อยู่ที่ ไม่ต้องไปสัมผัสยาโดยตรงครับ มันก็จะปลอดภัยกับผู้ที่ใช้งานครับ ไม่ต้องไปสัมผัสสารเคมีครับ เยี่ยมเลยครับ ถ้าเป็นนาที่โล่งๆไม่มีต้นไม้เนี่ยก็จะสะดวกดีมากครับ ถ้ามีต้นไม้ต้องไปบินหลบต้นไม้อีก นาแปลงนี้จะเสร็จแล้วครับนี่ เก็บข้างนะครับ โอ้โหเสียงดังมากครับ นี่ครับ มาแล้วครับผม แปลงนี้เสร็จกำลังเก็บขอบครับ โอ้โหต้นไม้ราบไปเลยครับ ดูครับท่านผู้ชมครับ แปลกมากครับ
Disable screen. Enable screen.
อันนี้มาขับมือเลย
มันใกล้ต้นไม้ครับ ต้องระวังหน่อยครับ นี่เป็นระบบเมนวลใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับระบบมือเอานี่มือครับ
ถ้าบินโล่งๆแล้วก็ใช้ระบบออโต้ครับ ถ้าเป็น ที่มันใกล้กิ่งไม้หน่อยแล้วก็ใช้ระบบ มือเมนวลเอาเลยครับ มันจะนิ่งกว่าครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วครับ โอเคครับ จบข่าวครับผมท่านผู้ชม ขอบคุณมากครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมโอชายใหญ่ครับ สวัสดีครับ